ไปหาตาดี
ตอนนี้ไปไหนคะ จะเข้าสวนวันนี้ไปเข้าสวนกันค่ะ ไปดู
แม่ให้หนูพูดสวัสดีสวัสดีค่ะหนูจะไปเข้าสวนหาตาดีค่ะ
ค่ะ
นี่สวน
ไปดูงัวด้วย เดี๋ยวเอางัวเข้าคอก
ใช่นะคะนี่ที่นางแป๊ะ
เก็บอะไรคะ
แต่ที่นางแป๊ะ นี่
เด็กในเมืองจะรู้จักหรือเปล่าคะ อันนี้เป็นต้นเขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้แต่เวลาเม็ดมันดำๆเอามันไปแช่น้ำมันก็จะแตกป๊ะเป๊ะป๊ะเป๊ะ
ต้น
อันนี้เด็กบ้านนอกก็จะมาเล่นเป็นของเล่นค่ะระวังมดลูก
ค่ะ ไปยุ่งกัน เอามาแบบนี้ พ่อกินหน่อยเห็นดำๆเหมือนกัน
เหมือนดำๆเหมือนกันตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ป่ะ
อย่าเพิ่ง เราจะเก็บก่อนนะคะเก็บที่ทางแป๊ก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 
มันไม่ดำแล้วนี่ดูใกล้ๆครับต้นมันจะเป็นอย่างนี้มันก็จะมีดอกมีเม็ด โน่นข้างหน้ามีหรือเปล่าไปดูข้างหน้า
มันจะป๊อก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 
มออยากกลับบ้านแล้วมออยากเข้าคอกแล้ว
ให้สวยนะคะเราจะ หา
นี่ต้นเชอรี่ค่ะเพิ่งเก็บลูกไปแล้วก็
ของ มันบูด
นี่ลูกยังมีอยู่
ไหนแม่
นี่
แม่ดูหน่อย
นี่ไงลูก
ดูด้วย
นี่
แม่ขอดูกล้องหน่อย
นี่ไงเห็นไหม
เห็น
นี่ต้นเชอรี่เก็บไปแล้วค่ะเก็บไปทำน้ำเชอรี่แล้วก็เอาลู
ปะ มากิน
กสุกก็ทำน้ำเชอรี่
จะเอามากินนะคะ
ลูกพอดีกินก็เอามากินกับพริกเกลือ
นี่จักรยานใครเอ่ย
นี่ อันนี้จักรยานยายจักรยานแม่นี่แหละ
จักรยาน เมื่อกี้หนู
พังยังไม่ได้เอาไปซ่อม
ใช่จ้ะเมื่อกี้หนูขี่ กับแม่ใช่ไหมเมื่อกี้หนูขี่ไม่ได้แล้ว มันจะเล็กอยู่ เล็กเล็กเหมือนข้าวตดละ ข้าวตดนี่ไงนะคะเนี่ย กินน้ำอีกแล้ว
ไม่ได้กิน
เอา
ทานไปเดินไป ป่ะ
นี่ ไป
ตากำลัง นู่นตาอยู่นู่นตากำลังใส่ปุ๋ย
กินใบไม้ดีกว่า แม่หนูอยากกินใบไม้
ผัก
แม่มดกินมดแม่มดแอบกิน
นี่ น้องมดแอบกินเชอรี่ค่ะนี่อันนี้ก็กำลังเริ่มออกเดี๋ยวก็เก็บ
ใช่ แม่นี่ไงนี่
จ้า
อยากกินนะแม่
นี่ผักก็เริ่มเลื้อยขึ้น
แม่อยากกินอ่ะ
ร้านมันแล้วนะคะ
แม่หนูอยากกิน
นู่นตาอยู่นู่นนั่นมออยู่นู่นโอ้ยยุงออกแล้ว ยุงกัดโอ้ยยุงเยอะ
แม่หนูอยากกินอ่ะ
นี่ขนาดยังแดดอยู่เลยยุงเยอะมาก นู่นไอ้ขาวมันอยากเข้าคอกแล้ว เก็บกินดีๆ
เอ๊ได้แล้วนะคะ แต่
กินชีรสชาติเป็นยังไง
รสชาติไม่เปรี้ยวนะคะ
รสชาติเป็นยังไงบอกเพื่อนที
อร่อย
อร่อย
เพื่อนๆอยากกินหรือเปล่า
เพื่อนๆอยากกินหรือเปล่า
วันนี้หนูไปโรงเรียนไม่เหนื่อย
ไปโรงเรียนไม่เหนื่อย นี่นู่น งัวไอ้ขาวไอ้ตาลอยากเข้าคอกแล้วเดี๋ยวจะปล่อยให้มันกินอีกสักนิดจ้ะเดี๋ยวไปก่อไฟให้มันแล้วก็ค่อยเอามันเข้าคอกค่ะ มันจะได้อิ่มๆ นี่ผักเรา
เปรี้ยว
เลื้อยขึ้นร้านมันแล้วค่ะ
อร่อยมาก
เลื้อยขึ้นร้านมันแล้วแล้วทีนี้ก็รอเก็บผลผลิต
นวล นวลน่ะ
สวยมากนู่นกับคะน้า
อร่อยอ่ะ
อะไรนะเขาเรียกคะน้าจีนใช่ป่ะ
โอ้ แม่ ตาดีฉีดเลยค่ะหนู
ตาดีอาบน้ำให้มองไงลูก
ตาดีฉีดเลยค่ะหนูทำไม
ระวังหนูเหยียบผักนะ
ยังไงอะคะ
อันนี้น้ำจากคลองค่ะ
ตังค่ะไม่ใช่
เอาเครื่องสูบน้ำจากคลองมาลด เราหยุดติดคลองก็ได้เปรียบ ปลูกผักแล้วก็ปลูกนี้ได้ มีน้ำลดตลอดทั้งปี
อันนี้ค่ะทุกคน
ดูอะไรคะ
ความลับ
ความลับอะไร ไหน ไปดูชิ ยุงกัดแก้ม
ความ
ยุงกัดแก้มตี
ลับไม่บอกทำไมต้องความลับล่ะ
ความลับ ความลับอะไร
บอกคือความลับอะไร
ลูกความลับอะไร
ความลับ เราไป
ไปดูชิ ความลับอะไร
นี่นะคะแม่ไม่บอกความลับอะไรอะลูก ความลับ
ความลับอะไรคะ
เราไปดูอะไรกัน
ไปดูสิ
นี่เราไปให้หนู
ความลับอะไร นู่นความลับ แตงหรือเปล่า นู่น
อย่าพูด
แตงออกลูกแล้วแตง
อย่าพูด อย่าพูด อย่าพูดมาตามหนูมาลูกตามหนูมาลูก
ไป
เราไปคุยนะ
ความลับอะไร
ความลับ
ว้าว นี่ไงความลับเรา
อย่าเพิ่งพูด
อ่านความลับอะไรลูก
ความลับแม่ อย่าเพิ่ง
ไหนความลับอะไร
แม่บอกความลับอะไรอะลูก
ความลับอะไรลูกความลับอะไรคะ
ความลับ ให้อย่าเพิ่งหนูไม่ได้พูดความลับ ความลับ
ความลับอะไรลูก ไหน ความลับอะไร
เห็นจะทัน
โอ้โหความลับก็คือแตงออกลูกแล้
แตง แม่หนูพูด
ว
แตงนะคะ
โอ้ เดี๋ยวแม่จะไปเอางัวเข้าคอกก่อนมาบอกเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวเอางัวเข้าคอกก่อนค่ะแล้วมาถ่ายใหม่
ทุกคนมานี่ค่ะ
ไหน ไหน อ๋อ นี่ต้น ไมยราบนะคะ ต้นหนาม เราไปแตะมันก็จะหุบ อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะ
อย่าเพิ่ง
ไหน พอแล้วยุงเยอะแล้ว
อย่าเพิ่ง
โบเบแล้ว
ยัง
โอ้ยคันอ่ะ ยุงเยอะ
มานี่มานี่
ไหน ไปไหนอ่ะ อ้อมมาหนูอ้อมมา อ้อมมาเร็ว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  อยู่ไหน ไหนอ้อมมาสิ ไหน
แทนจะเล่น
โอ้แตงเล็ก
ใช่
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่
จะเจออีกค่ะ เฮ้ย แทนจะแทน
เอ้า อ่ะ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย